สวัสดีครับ วันนี้จะมาเฉลยข้อสอบ Pat หนึ่ง ตุลา ห้าสี่ นะครับ โจทย์กำหนดให้ c เท่ากับ arc sin สามส่วนห้า บวก arc cos ห้าส่วนสาม ลบ arc tan แปดส่วนสิบเก้า ถ้า a เป็นเซตคำตอบของสมการ arc cos หนึ่งส่วนสอง x บวก arc cos หนึ่งส่วนสาม x เท่ากับ c แล้วผลคูณของสมาชิกในเซต A เท่ากับข้อใดต่อไปนี้ อย่างนี้นะครับ เอ่อเขาถามหาผลคูณของสมาชิก A A คือเซตของ x ที่เป็นคำตอบตัวนี้ แปลว่าพี่แบงค์จะต้องแก้สมการตรงนี้ออกมาถูกไหมครับ แต่ประเด็นที่พี่แบงค์เห็นอยู่ก็คือตอนนี้เนี่ยเขาบอกว่ามุม C เขาบอกอันนี้เท่ากับ C แต่ C ก็เท่ากับตัวนี้ด้วย ดังนั้นเนี่ยในที่นี้นะครับ พี่แบงค์เลือกเอามาเขียนว่า C เท่ากับ C ได้ไหมครับ ก็คือกลายเป็น arc cos หนึ่งส่วนสอง x บวก arc cos หนึ่งส่วนสาม x มีค่าเท่ากับ arc sin สามส่วนห้า บวกกับ arc cos ห้าส่วนสาม ลบกับ arc tan แปดส่วนสิบเก้า โอเคนะครับ ทีนี้ ทีนี้แพงบอกว่า ถ้าจำได้ไหมครับในเรื่องของ arc พี่แบงค์สอนให้มองว่าให้ทุกๆตัวเป็นมุมมุมหนึ่ง สมมุติว่าถ้าพี่แบงค์มองให้ตัวนี้คือ A ตัวนี้คือ B C C เราไม่ใช้นะครับ เพราะ C เขาใช้ไปแล้ว เราบอกว่าตัวนี้คือ D คือ E แล้วก็คือ F ประเด็นของพี่แบงค์ก็คือถ้าจะทำให้มันง่ายเนี่ย เราจะเลือก take function เข้ามา ทีนี้จะเลือก take function อะไร บอกเลยนะครับ ปกติถ้ามีหลาย ๆ ตัว มี sin มี cos มี cot มี tan อะไรหลาย ๆ ตัวอยู่ในสมการเดียวกัน พื้นฐานที่เราจะใช้คือเราใช้ tan เป็นหลัก เหตุผลที่เราใช้ tan เพราะว่าเวลาที่กระจายสูตรของ tan เข้ามานั้น มันจะมีแต่ถ้าหากเป็น tan a บวก b โดยปกติสูตรก็มีแต่ tan a บวก tan b ส่วนด้วยหนึ่งลบ tan a tan b นั่นหมายความว่าตามสูตรแล้วเนี่ยมันจะมีแต่ tan เลย แต่ถ้าหากว่าเมื่อกี้เราเลือก take sin ปกติ sin a บวก b มันมีทั้ง sin ทั้ง cos ป่ะครับ เพราะว่ามันคือ sin a cos b บวกกับ cos a sin b แล้วนั่นหมายความว่าเราจะทำให้เราทำงานยากกว่า โอเคนะครับ เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือ ถ้าพี่แบงค์ทำตามสูตรมันคือ tan a บวก tan b ส่วนด้วยหนึ่งลบ tan a tan b แต่ฝั่งขวามือเนี่ย ตอนนี้มันมีสามตัว พี่แบงค์บอกว่าพี่แบงค์กรุ๊ปกลุ่มแล้วกัน เอาตัวนี้อยู่ด้วยกัน ใส่วงเล็บเล็กให้มันนะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็น tan d บวก e ลบ tan f ส่วนด้วย tan d เอ่อส่วนด้วยหนึ่งบวก ขอโทษครับ ตามสูตรเราต้องเป็นตัวนี้เป็นอ๋อถูกละ ส่วนด้วยหนึ่งบวก tan d บวก e คูณกับ tan f นะครับเอ่อถัดมามาถึงตรงนี้ละ ถ้าเราบอกว่า tan a บวก tan b เราต้องไปหา tan a มาก่อนใช่ไหมครับ ยังจำกฎพื้นฐานของ arc cot กับ tan ได้ไหมครับ ว่ามันสัมพันธ์กันยังไง เอ่อ ตัวนี้มันสามารถทำได้สองแบบ พี่แบงค์เลือกแบบที่ง่ายให้เราดูแล้วกันนะครับ แบบแรก คือต้องจำสูตรได้ว่าตัวส่วนกลับของกันและกัน เช่นบอกว่า arc tan x กับ arc cot ความสัมพันธ์กันมันคือหนึ่งส่วน x นะครับ หรือแม้แต่ arc sin x สามารถกลายเป็น arc cosec หนึ่งส่วน x ได้เช่นกันนะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้เนี่ยพี่แบงค์บอกว่าตัวนี้ arc cot สอง x จริงๆแล้วมันก็คือ arc tan สอง x ป่ะครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้ก็คือ arc tan สาม x ได้ถูกไหมครับ จากกฎข้อเมื่อกี้เพราะเป็นข้อส่วนกลับ แล้วถัดมาถ้าพี่แบงค์ใช้ต่อมาอีกนิดนึงให้เรา คือ tan ชนกับ arc tan x ออกมาจะกลายเป็น x เมื่อ x เป็นสมาชิกของ r ในของ arc tan นะครับ แต่อย่าลืมนะ ถ้าเป็น arc tan ชนกับ tan x ก็ได้ x เหมือนกัน แต่คราวนี้ x เป็นสมาชิกของเซตาต่างๆ จริงๆก็คือ r r ตัวนี้คือค่า แต่ r ตัวนี้คือมุมนะครับ ทีนี้ x เป็นสมาชิกของ r ตัวนี้จริงหรือเปล่า ไม่จริงนะครับ หลายๆคนชอบบอกว่ามันมันเท่ากันจริง แต่จริง x ตัวนี้เนี่ย มันต้องมีขอบเขตว่าอยู่ในช่วงของเท่าไหร่ถึงเท่าไหร่ครับ เป็นแบบนี้ไหมครับ แบบไหนเอ่ย ยังจำได้ไหมโดเมนของ arc tan จำได้ไหมครับ ก็คือจะต้องเป็นรูปอย่างนี้นะครับ ก็คือเป็นลบเก้าสิบถึงเก้าสิบองศา หรือลบพายส่วนสองถึงพายส่วนสองนั่นเองนะครับเอ่อเพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ยเพียงบอกว่าดังนั้นถ้า tan a มันก็คือ tan ของตัวนี้ tan ชน arc tan ก็หลุดออกมากลายเป็น สอง x ฝั่งนี้ก็กลายเป็น สาม x แล้วก็หนึ่งลบ สอง x สาม x แต่ทีนี้เนี่ยตัว tan d บวก e ฝั่งนี้จะทำยังไงดีนะครับ tan d บวก e แพงบอกว่าโอเคเราไปหา d บวก e ข้างนอกมาก่อนละกันนะครับ เพียงไปหาตรงนี้มา tan d บวก e มีค่าเท่ากับหนึ่งลบ tan d เออขอโทษครับ มีค่าเท่ากับอะไรนะ ตามสูตรแล้วมันคือ tan d บวก tan e ส่วนหนึ่งลบ tan d แล้วก็ tan e ทีนี้ปรากฏว่า tan d d คือก้อนก้อนนี้อยู่ tan ของก้อนก้อนนี้จะหายังไง tan ของก้อนก้อนนี้จะหายังไง ในเมื่อมันเป็นไซน์เราบอกว่าวิธีอีกแบบหนึ่งก็คือใช้การวาดสามเหลี่ยมนะครับ ตอนนี้มันเป็น d คืออยู่ตรงนี้ ตัวนี้คือสาม ตัวนี้คือห้า แปลว่าตรงนี้ต้องเป็นสี่จากพีทาโกรัส ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นค่า tan เลยกลายเป็นสามส่วนสี่ป่ะครับ tan d ก็เลยได้สามส่วนสี่ ทีนี้ tan e เช่นเดียวกันสมมุติว่าถ้าพี่แบงค์ทำแบบนี้โดยไม่ใช้ไม่ใช้สูตรไอตัวเหมือน arc cot อีกด้านหนึ่งให้เราดูนะครับแบงค์ก็วาดสามเหลี่ยมอีกเช่นกัน ตัวนี้คือสามเหลี่ยม E มันเป็น cot คือห้าส่วนสามถูกไหมครับ เพราะฉะนั้น tan ก็เลยกลายเป็นสามส่วนห้าโดยที่จริงๆพี่แบงค์ไม่ต้องหาพีทาโกรัสอีกด้านหนึ่งเลยป่ะ แต่ถ้าจะหานะครับ ตัวนี้คือ root สามสี่ tan ก็เลยกลายเป็นสามส่วนห้าหารกับหนึ่งลบ ตัวนี้ก็คือสามส่วนสี่คูณกับสามส่วนห้าอ่ะพี่แบงค์คิดเลขตรงนี้ให้เสร็จก่อนเลยแล้วกันนะครับตัวนี้มันก็เลยจะกลายเป็นสิบห้าบวกสิบสองส่วนยี่สิบส่วนอยู่กับยี่สิบลบเก้าส่วนยี่สิบคือทำคอรนอขึ้นมาเลยนะครับ ตัวนี้ก็คือยี่สิบเจ็ดส่วนยี่สิบกับสิบเอ็ดส่วนยี่สิบแน่นอนเดี๋ยวถ้ากลับเศษส่วนยี่สิบก็ตัดกัน ดังนั้นตัวนี้ก็คือยี่สิบเจ็ดส่วนสิบเอ็ดพี่แบงค์ก็เลยเอายี่สิบเจ็ดส่วนสิบเอ็ดมาแทนที่ tan d บวก e ส่วน tan f ล่ะครับ อย่างที่บอกว่า f มันคือ arctan อยู่แล้ว tan ชน arctan มันหลุดเลยทันทีถูกปะครับ ตัวนี้ก็เลยกลายเป็นแปดส่วนสิบเก้าแล้วอันนี้ก็คือหนึ่งบวกยี่สิบเจ็ดส่วนสิบเอ็ดคูณกับแปดส่วนสิบเก้าโอเค อ่ะ มาเริ่มคิดเลขกันดีกว่า ฝั่งซ้ายมือคงไม่มีอะไร ฝั่งซ้ายมือก็คือ ห้าเอ็กซ์ ส่วนด้วยหนึ่งลบ หกเอ็กซ์ กำลังสอง แต่ฝั่งขวามือครับ คงจะคิดเลขหนักเลยล่ะ เอา ยี่สิบเจ็ดคูณสิบเก้า ยี่สิบเจ็ดคูณสิบเก้า ได้เท่าไหร่เอ่ย เก้า เจ็ด หกสิบสาม เก้า สอง สิบแปด กลายเป็น ยี่สิบสี่ นะครับ แล้วก็ ยี่สิบเจ็ด ก็กลายเป็น ห้า หนึ่ง สาม ถูกปะครับ ตัวนี้ทำคอรนอขึ้นมาคือ ห้า หนึ่ง สาม ฝั่งนี้เอา สิบเอ็ดคูณแปด ก็คือ แปดสิบแปด ข้างล่างคือ สิบเอ็ดคูณสิบเก้า พี่แบงค์ไม่คูณนะครับ เพราะพี่แบงค์รู้ว่าเดี๋ยวยังไงเดี๋ยวมันจะตัดกันกับตัวส่วน โอเค ตัวนี้ อ๋อ ยังไงก็ต้องคูณนี่นะ สิบเอ็ดคูณสิบเก้า ก่อนละกัน สิบเอ็ดคูณสิบเก้า ได้ สิบเก้า สิบเก้า สองศูนย์เก้า ข้างล่างนี้ได้ สองศูนย์เก้า นะครับ ทำไมพี่แบงค์ต้องคูณ เพราะว่าเดี๋ยวพี่แบงค์ต้องเอาตัวนี้คูณขึ้นมาอีกฝั่งหนึ่ง ตัวนี้ก็คือ สองศูนย์เก้า บวกกับ ยี่สิบเจ็ดคูณแปด แปด เจ็ด ห้าสิบหก แปด สอง สิบหก สอง หนึ่ง หก ส่วนด้วย สองศูนย์เก้า ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตัวนี้แบงค์บอกว่าเอา ห้าหนึ่งสาม ลบ แปดสิบแปด ปรากฏว่าได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า พอดีเลยครับ หารด้วย สองร้อยเก้า อีกฝั่งหนึ่งล่ะ เออ อีกข้างล่างล่ะ มันก็ได้ สี่ร้อยยี่สิบห้า ส่วน สองร้อยเก้า พอดีเลย ลองบวกเลขดูนะครับ พี่แบงค์บวกเลขเสร็จแล้ว อ้าว อย่างนั้นตัวนี้กับตัวนี้มันตัดกันก็เลยเหลือ หนึ่ง ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นตอนนี้พี่แบงค์เลยรู้ว่า ห้าเอ็กซ์ ส่วน หนึ่ง ลบ x กำลังสอง มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ย้ายคูณไขว้ขึ้นมาก็กลายเป็น ห้าเอ็กซ์ มีค่าเท่ากับ หนึ่ง ลบ หก x กำลังสอง ย้ายข้างกลับมากลายเป็น หก x กำลังสอง บวก ห้าเอ็กซ์ ลบ หนึ่ง เท่ากับ ศูนย์ แยกตัวประกอบมันจะได้ หก เอ็กซ์ x หนึ่ง หนึ่ง บวก ลบ เท่ากับ ศูนย์ เพราะฉะนั้น x เดียวเลยได้ หนึ่งส่วนหก กับ ลบ หนึ่ง ถ้าโจทย์ถามหาผลคูณ ดังนั้นพี่แบงก์ก็เอา หนึ่งส่วนหก คูณ ลบ หนึ่ง เท่ากับ ลบ หนึ่งส่วนหก ใช่ไหมครับ แต่ถ้าใครทำแบบนี้ พี่แบงค์บอกว่ามันจะมีปัญหา จำได้ไหมครับ พี่แบงค์เคยเตือน เคยเตือนอยู่เสมอว่า ว่าเรื่องอาร์คนั้นเวลาได้คำตอบมาจะต้องมาเช็คความเป็นไปได้ คือต้องมาตรวจสอบว่ามันจริงหรือเปล่า โอเค อ่ะ มาลองดูกัน เมื่อกี้จากสิ่งที่เราหามานะครับ ฝั่งขวามือเราหาจนจบมาเนี่ย มันได้หนึ่งถูกไหมครับ ฝั่งขวามือเราหามาจนจบ เมื่อกี้ตอนที่เราตัดมามันเท่ากับหนึ่ง แปลว่าฝั่งขวามือเนี่ยนะครับ ก้อนนี้ทั้งก้อน แปลว่าก้อนนี้ทั้งก้อนนะครับ อ่ะ พี่แบงค์ขอลบตรงนี้ทิ้งนิดนึง เพราะเดี๋ยวจะใช้นะครับ แปลว่าก้อนนี้ทั้งก้อนเนี่ยมันคือหนึ่งถูกไหมครับ เราบอกว่าแทนอะไรได้หนึ่งครับ แทนอะไรได้หนึ่ง เราบอกว่าแทนอะไรได้หนึ่ง จำได้ไหมครับ มันคือแทนสี่สิบห้าองศาถูกไหมครับ หรือสองร้อยยี่สิบห้าถูกไหมครับ ถูกไหมแต่ในที่นี้เราจะคุยกันถึงแค่เฉพาะเรื่องอะไรครับ เรื่องสี่สิบห้าเพราะเรากำลังเช็คใน quadrant ที่หนึ่งเท่านั้น นะครับทีนี้ถ้าเอาใหม่พี่แบงค์มาลองตรวจตรวจสอบดูนะครับว่ามันจะได้ค่ายังไงบ้าง โอเค ตอนนี้เนี่ย ถ้าหากว่าพี่แบงค์เอา เอาหนึ่งลงมาแทนค่าเออขอโทษครับไม่ใช่เอาหนึ่ง เอาคำตอบของ x เนี่ยนะครับลงมาแทนค่าเพื่อตรวจคำตอบ จะตรวจยังไงดี จำได้อยู่ปะครับคำว่าตรวจความเป็นไปได้ อ่ะมา สมมุติว่าถ้าพี่แบงค์ให้ x เป็น คำตอบเมื่อกี้ได้ x มาเป็นเท่าไหร่บ้างนะครับหนึ่งส่วนหกกับลบหนึ่ง x ได้หนึ่งส่วนหก กับ x ได้ลบหนึ่ง ถ้าบอกว่า x เป็นลบหนึ่งก่อนนะครับ ตัวนี้มันกลายเป็น arc cot ของ ลบหนึ่งส่วนสองถูกปะครับ บวกกับ arc cot ของลบหนึ่งส่วนสาม แต่ฝั่งนี้เนี่ย เมื่อเราคิดเลขออกมาเนี่ยครับ arc sin สามส่วนห้าบวก arc cot ห้าส่วนสามแล้วก็ลบ arc tan แปดส่วนสิบเก้า มาลองดูกันอย่างนี้นะครับ เอ่อ แค่บอกว่าถ้า arc cot ได้ลบหนึ่งส่วนสอง แน่นอนล่ะ arc cot ขอบเขตของมันเหมือนกับ cos คือเป็นครึ่งวงกลมแนวนอน แต่การที่ arc cot อยู่ในเป็นค่าลบแปลว่าต้องอยู่ใน quadrant ที่สอง ดังนั้นนั่นหมายความว่ามุมของตัวฝั่งนี้เนี่ย มันได้ quadrant ที่สองและฝั่งนี้ก็ได้ quadrant ที่สอง ซึ่งมันมากกว่าเก้าสิบองศาถึงหนึ่งร้อยแปดสิบองศาทั้งคู่ถูกไหมครับ นะครับ แปลว่าตัวนี้เวลาบวกกันเนี่ยมันเป็นมุมที่มันเยอะมากๆถูกไหมครับ เพราะว่ามันอยู่ในช่วงเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ แล้วก็เอามาบวกกับช่วงเก้าสิบถึงหนึ่งร้อยแปดสิบ โอเคไหมครับ แปลว่าผลลัพธ์ออกมามันน่าจะเยอะกว่าเยอะขึ้นไปอีก แต่ฝั่งขวามือล่ะ arc sin ตัวนี้มันอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งแล้วมันก็บวกกับ quadrant ที่หนึ่ง แล้วลบกับ arc tan แปดส่วนสิบเก้า อันนี้ก็คือ quadrant ที่หนึ่งอีก มันอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งบวกกันแล้วหักออกด้วย quadrant ที่หนึ่งอีกนะครับ ดังนั้นพี่แบงค์บอกได้เลยว่าตัวนี้ค่ามันเนี่ยเซตาของมันเนี่ยมันเยอะแค่พอประมาณหนึ่งป่ะ มันไม่มีทางที่มันจะมาเท่ากับอันนี้เลยอะครับ ถูกไหมครับถ้าเราลองตรวจคำตอบดูแล้ว เพราะว่ามุมฝั่ง ลบหนึ่งตัวนี้มันจะกลายเป็นมุมที่มากๆแต่มุมฝั่งขวามือเนี่ยเป็น quadrant ที่หนึ่งบวกกันแล้วหักออกด้วย quadrant ที่หนึ่งแปลว่ามุมมันจะต้องน้อยๆ นั่นหมายความว่าลบหนึ่งตัวนี้พี่แบงค์ใช้ไม่ได้หรอกครับ เข้าใจความหมายนะครับ เป็นการเช็คแค่คำว่าความเป็นไปได้ ทีนี้ถัดมา ถัดมา ถ้าพี่แบงค์เช็คแบบหนึ่ง หนึ่งส่วนหกบ้างล่ะ โอเค แบงค์ขอลบทิ้งนะครับ เราบอกว่าถ้าเช็คตอนที่มันเป็นหนึ่งส่วนหก เมื่อกี้ลบหนึ่งเช็คไปแล้วนะครับว่าใช้ไม่ได้ ถ้าตอนที่มันเป็นหนึ่งส่วนหกล่ะ ตัวนี้กลายเป็น arc cot ของ หนึ่งส่วนสองคูณหนึ่งส่วนหก หรือจริงๆมันก็คือ arc cot สาม บวกกับ arc cot ของหนึ่งส่วนสามคูณหนึ่งส่วนหก ซึ่งมันคือกลายเป็น arc cot สอง เราบอกว่าตัวเนี้ยมันคือมุมใน quadrant ที่หนึ่ง ส่วนตัวเนี้ยมันก็คือมุมใน quadrant ที่หนึ่ง เมื่อกี้เราหามาแล้วว่าข้างนี้คือ quadrant ที่หนึ่ง บวก quadrant ที่หนึ่ง แล้วลบออกด้วย quadrant ที่หนึ่ง ใช่ไหมครับ แปลว่ามุมสองข้างนี้มันมีความเป็นไปได้ที่มันจะเท่ากันอยู่ ถูกไหมครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับ พี่แบงค์กลับเลยบอกว่าตัวหนึ่งส่วนหกเนี่ยเป็นไปได้ที่มันจะเท่ากัน โอเคนะครับ แบงค์เรียกมันว่าความเป็นไปได้นะครับ เพราะฉะนั้นในที่นี้นะครับ พี่แบงค์เลยบอกว่าคำตอบของผลคูณเนี่ยลบหนึ่งเนี่ยมันใช้ไม่ได้ ผลคูณมันเลยใช้ได้แค่หนึ่งส่วนหกตัวเดียว เราเลยตอบช้อยสี่ครับ เวลาทำเรื่อง arc นะครับ จุดสำคัญก็คือการแก้หา x ออกมาแล้วเนี่ย เราจะต้องนำ x มาตรวจสอบว่ามันมีโอกาสที่มันจะเท่ากันจริงๆหรือไม่ โดยพยายามเช็คให้ละเอียดที่ที่สุดเท่าที่จะเช็คได้นะครับ อย่างบางคนบอกอาจจะบอกว่าไอตัว arc sin สามส่วนห้าตัวนี้เนี่ย เราบอกว่าเราสามารถ scope ให้มันเล็กลงไปอีกได้ไหมครับสามส่วนห้ามันคือ ศูนย์จุดหก ถูกไหมครับ โดยปกติเนี่ยเรารู้ช่วงของเอ่อถ้าพี่แบงค์วิเคราะห์ละเอียดให้เราลองดูให้เราดูนะครับ arc sin สามส่วนห้าเนี่ย เรารู้ว่าช่วง สามสิบ sin สามสิบห้าได้หนึ่งส่วนสองก็คือ ศูนย์จุดห้า sin สี่สิบห้า ได้ root สองส่วนสองคือ ศูนย์จุดเจ็ด แล้วก็ sin หกสิบ มันได้ ศูนย์จุดแปดหก นะครับ โดยประมาณ เพราะฉะนั้นตัวนี้เนี่ย ตัวแรกสุดของเรา arc sin สามส่วนห้า เราบอกได้ว่า arc sin สามส่วนห้าตัวนี้นะครับ ต้องอยู่ในช่วง ลบอันนี้ทิ้ง ต้องอยู่ในช่วง สามสิบ องศาถึง สี่สิบห้า องศาแน่ๆ ทีนี้ถ้ามาพูดถึง arc cot arc cot ตัวนี้ ห้าส่วนสาม มันคือค่าประมาณนะครับ หนึ่งจุดหก เราบอกว่าถ้าเป็น arc cot cot สามสิบ ได้ค่าเท่าไหร่ครับ cot สามสิบ คือ root สามคือ หนึ่งจุดเจ็ด cot สี่สิบห้า คือ หนึ่ง cot หกสิบ คือ หนึ่ง ส่วน root สาม หรือก็คือ root สามส่วนสามเนี่ยมีค่าประมาณ ศูนย์จุดห้า ศูนย์จุดหก นะครับ โดยค่าประมาณ เพราะฉะนั้นแปลว่า arc cot ตัว ห้าส่วนสาม มันต้องอยู่ในช่วง ศูนย์ถึงสามสิบ องศา ถูกไหมครับ เพราะมันได้ค่าประมาณ หนึ่งจุดหก แต่ตัวนี้มันคือค่าเทรนด์ของมันคือมันกำลังเพิ่มขึ้นเมื่อมุมมันลงไปเรื่อยๆ ถูกปะครับ ก็ขอโทษครับ ไม่ใช่ไม่ใช่ สามสิบ องศา ขอโทษ มัน หนึ่งจุดหก อยู่ในช่วงไหนนะ ตัวนี้มัน หนึ่ง กับ หนึ่งจุดเจ็ด หนึ่งจุดหก อยู่ช่วงนี้ถูกปะครับ ก็เป็น สามสิบ ถึง สี่สิบห้า อีกเช่นกัน ทีนี้ตัวสุดท้ายเป็น arctan แปดส่วนสิบเก้า แปดส่วนสิบเก้า มีค่าประมาณเท่าไหร่ แปดส่วนสิบเก้า มีค่าประมาณ ศูนย์จุดสี่ นะครับ สี่คูณสิบเก้า ได้ เจ็ดสิบหก ศูนย์จุดเจ็ดหก โอเค เพราะฉะนั้นถ้าเป็น tan tan สามสิบ คือตัวนี้คือ ศูนย์จุดห้า กว่ากว่า สี่สิบห้า คือ หนึ่ง อันนี้คือ root สาม ก็คือ หนึ่งจุดเจ็ด กว่ากว่า ตัวนี้มันมีค่าแค่ประมาณ ศูนย์จุดสี่ เอง เพราะฉะนั้นมันต้องอยู่ในช่วงนี้ถูกปะครับ ตัวสุดท้ายเนี่ยคือ ศูนย์ถึงสามสิบ องศา เราบอกว่าถ้ามันเอามาบวกกันนะครับ ยังไงก็ตามเนี่ย มันยังคงอยู่ใน quadrant ที่หนึ่งแน่ๆ นี่คือการวิเคราะห์ให้มันลึกไปเลยนะครับ ว่ามันจะมีโอกาสเป็นไปได้หรือเปล่า ถ้าเราลองหัดวิเคราะห์เรื่อยๆนะครับ เราจะทำให้เราทำมันได้เร็วขึ้น แล้วก็จะถูก ร้อยเปอร์เซ็นต์ ชัวร์ๆ แต่ถ้าบอกว่าวิเคราะห์แค่คำว่าความเป็นไปได้เฉยๆเนี่ย บางทีเราอาจจะยังมีโอกาสผิดพลาดสักอยู่ประมาณสัก สิบเปอร์เซ็นต์ ห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ลองดูนะครับ